สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ครับ หมูไก่ โดย CP ครับ หรือช่องคณินทรฟู้ดครับเนาะ โดย CP ครับ วันนี้พวกเราอยู่ร้านขายข้าวสารครับ วันนี้ อยู่กับร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับ ข้างๆ กันครับ วันนี้ครับพี่นันครับ ทีมงานของเราครับ ทีมงานขนส่งของเราครับ มาเป็นโชเฟอร์ ไม่ได้เป็นโชเฟอร์ครับ มานี่มาเป็นช่างใหญ่ครับ ผมไม่เคยรู้ว่าลูกพี่ผมนี่มีฝีมือด้านทำก่อสร้างครับ ดูครับ ฝีมือเหลือเกินครับ คลิปนี้ให้มาดู อ่ะ เรามาดูหลากหลายกันเนาะ ช่องนี้ มาดูการฉาบปูนเร็วมากๆ ครับ นี่ฮะ แต่ก่อนตรงนี้เราตัดเข้าหากันครับ พอดีมันดูโล่งๆ เลย ก็เลยปิดคืนครับเนาะ ไม่เอาแล้ว ปิดกลับคืน ให้มันอยู่คนละส่วนก็ดีแล้ว พออยู่ด้วยกันก็ต้องเดินไปหากันเนาะ มันไม่เป็นความเป็นส่วนตัว ก็เลยเปลี่ยนแนว เปลี่ยนเป็นการปิดกลับคืนครับ ตรงนี้ฮะ เมื่อวันก่อนพี่นันท่านก็มาก่ออิฐเรียบร้อยเนาะ ก่ออิฐเสร็จก็รอให้แห้ง 1 วันครับ วันนี้ก็มาทำการฉาบครับ นี่ฮะ ดูสิครับ ฝีมือครับผม ดูฝีมือครับ ฝีมือการฉาบปูนของพี่นันครับ พวกเรามีอะไรก็ถ่ายครับ ให้ดูนะฮะ บางคนอยากเห็นการฉาบปูนเนาะ เนียนกริบเลยครับ พี่นันอยู่กับเรามา 5-6 ปีแล้วครับ เป็นโชเฟอร์ขับรถหกล้อครับเนาะ แล้วก็ดูแลเรื่องของที่โรงงานพวกเรา ทำทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ที่บ้านมีอะไรทำ ทำหมดเนาะ วันนี้ก็ให้มาเป็นช่างปูนก็นึกว่ามาเล่นๆ ครับ ไม่รู้ว่าพี่แกเป็นมีฝีมือด้านการทำก่อสร้างครับ แต่มาเห็นวิธีฉาบแล้วเหลือๆ เลยครับ รู้อย่างนี้พาไปทำงานข้างนอกตั้งนานแล้วครับ โอ้ รู้อย่างนี้ให้ทำงานช่วยงานอย่างอื่นได้เยอะแยะเลย เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ถ้าว่างก็ให้ทำก่อ ทำห้องครับ เราจะทำเป็นร้านคณินทรฟู้ดสาขาโนนแดง หรือสาขากระสังครับ คณินทรฟู้ดอีกสาขาหนึ่งของเราครับ ที่เตรียมพื้นที่เตรียมสถานที่เรียบร้อยครับ เหลือแต่ว่าตกแต่งก็คือใช้ตกแต่งร้านใหม่ ใช้อิฐบล็อกไปก่อกั้นให้มันดูสวยงามครับ ถ้ามีช่างฉาบปูนฝีมืออย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับ เราไม่ใช้คนอื่น ใช้แต่ทีมงานเราดีกว่าเนาะ ให้ได้งานทำแล้วก็อยู่ด้วยกันได้ ไม่มีงานขับรถก็ทำงานก่อสร้าง มีงานขับรถเราก็ไปขับต่อ ไม่ต้องไปจ้างใครครับเนาะ เอาอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องปวดหัว หาคนอื่นมาทำก็พูดยาก ทำกันเองดีกว่า ถ้าทำเป็น ช่างทุกวันเล่นตัวอีกต่างหากครับ ให้ทำงานเล่นตัว โอ้ รู้ว่าเรามีอย่างนี้เราเอาช่างทีมงานเราดีกว่านี่ฮะ แล้วก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ว่าก๊อกๆแก๊กๆครับ ดูวิธีการฉาบครับนี่ฮะ ขั้นเทพเลยเลยครับ นะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นโชเฟอร์ขับรถ 10 ล้อ 6 ล้อแล้วฉาบปูนไม่เป็นครับ ดูสิครับ นี่ขนาดไม่ค่อยได้ทำนะครับ ขนาดไม่ค่อยได้ทำ ขนาดขับแต่รถ 6 ล้อ ขนแต่มันนะครับ ขับรถตัก รถแมคโคร พี่นันทำได้ทุกอย่างครับ และวันนี้ก็มาดูอีกผลงานหนึ่งครับ การฉาบปูนเนียนๆครับ โอ้ นี่ฮะ ผสมเองฉาบเองนักเลงพอครับ เพราะว่าไม่มีจับกังมาด้วยครับวันนี้ จริงๆแล้วหาจับกังไม่ได้ครับ เลยต้องฉาบเองครับ <laughs> แล้วพี่ จริงๆเขานะต้องการคนมาผสมอยู่ครับ แต่ว่าคนผสมไม่มา ก็เลยต้องจำเป็นนักเลงครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ต้องพูดอย่างนี้นะครับ เอาให้กำลังใจตัวเองไป นี่ฮะ เราถ่ายทำ YouTube คลิปนี้ไปนะ เผื่อ FC ท่านใดเจอ โอ้ คือฝีมือดีแท้เนี่ย เราก็รับจ้างได้นะครับ ในพวกเราทำได้หมดครับ นี่ฮะ โอ้ สุดยอด สุดยอด ของผมมีแพลนโครงการอีกหลายๆอย่างครับ ว่าจะพาไปทำร้าน CP ที่สาขากระสังนี่เลยครับ เจอช่างแล้วครับ ผมก็ไม่เคยรู้ครับ อยู่ด้วยกันมา 6 ปีนะครับ เพิ่งได้รู้วันนี้ว่าเขาฉาบปูนเป็น ก่อปูน ก่ออิฐเป็นนะ วันนั้นให้เขามาก่ออิฐครับ นึกว่าแต่ขนมาเฉยแล้วก่อไม่เป็น กลับมาแวบเดียวสวยเลยครับ แล้วก็พวกเราก็ไม่ต้องจ้างอื่นไกลครับเนี่ยฮะ หาอยู่กับเราอยู่ด้วยกันนี่แหละ หากินด้วยกันครับ อยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องครับนี่ฮะ สุดยอดครับ ผสมเองเออเองครับ ร่อนทรายมาจากบ้านเรียบร้อยครับ ไม่ธรรมดาครับ อยู่คนเดียวก็เอาร่อนเองได้ครับ ไม่ต้องมีเพื่อนครับ กะผสมไม่กินข้าวครับ กะอย่างนี้ครับ ผสมกินข้าวบ่ายครับ เพราะว่าอยู่ต้องเอาให้จบครับ นี่ฮะ ยอดครับ วันนี้ก็มาอัปเดตครับ ทีมงานของพวกเราครับ ทีมงานสุรัตน์ค้าข้าวครับ แล้วก็หน้างานที่ทำได้ทุกอย่างครับ นี่ฮะ วันนี้เป็นช่างปูนครับ พวกเราก็อยากนำเสนอทีมงานของพวกเราเนาะ และช่องใหม่ของพวกเรา ช่องหมูไก่ครับ หมูไก่โดย CP ครับ ของสุรัตน์ค้าข้าวครับวันนี้ อะไรครับ ไอพี่ ที ตัด อยู่ประมาณ ทีมาถือทุกคนนะ ที มาถือ มาถือเลย มาถือให้พ่อดู มันตัดต่อไม่เป็น มันต่อไม่เป็น บอก ก็ นี่ครับ แป๊บเดียวครับ ใกล้จะจบละ แป๊บเดียวเอง คลิปนี้ก็อยากให้ดูฝีมือทีมงานของพวกเราครับ ทีมงานสุรัตน์ค้าข้าวครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ทีมงานของพวกเราเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างครับ นี่ฮะ ขับรถตัก รถ 10 ล้อ รถดำทำได้หมดครับ ช่างชงช่างเชื่อมพี่นันทำได้หมดครับ วันนี้มาเจอผลงานของเราอีกรอบหนึ่งครับ คือการฉาบปูนครับ อ๋อ ธรรมดาซะที่ไหนครับ ฝีมือ ฝีมือ ได้ไปทำร้านที่บุรีรัมย์ให้เสร็จครับ เราจะเปิดสาขาใหม่ของพวกเราครับ ที่กระสังครับ ที่บ้านโนนแดง เทศบาลหนองเต็งครับ คณินทรฟู้ด โดย CP ครับ โอ้ หนักใจหาช่างตั้งนานครับ ช่างอยู่นี่เอง เมื่อยแล้วครับ ขอนั่งเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันต้องแห้งก่อนค่อยฉาบไปรอบหนึ่งบอก
ครับ
กินข้าวก่อนอ่ะ พวกเราก็จะมีคลิปที่หลากหลายครับ ลงในช่องนี้ครับผมเนาะ พวกเราก็ไม่ได้ถ่ายนอกเหนือจากตรงนี้ครับ ถ่ายที่ช่องพวกเรา โอ้ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ให้นับเงินครับ เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ เป็นตะกร้าเลยครับ เงินครับ เนี่ย คนนี้ครับ วันนี้ คนกลางครับ มาช่วยนับเงินครับผมเนาะ ยิ้มแบบเสียเสียยิ้มครับ ยิ้มแบบหล่อๆ ครับผม ฉายาเขาครับ ฉายานะ <laughs> ฉายารูปหล่อครับ ไม่ว่ากันครับ เราก็เล่าไปเรื่อยเปื่อยครับ ถ่ายให้เห็นฝีมือของทีมงานพวกเราฉาบปูนครับเนาะ ก็ทุกคนก็มีความสามารถแตกต่างกันไป เราก็อยากให้เห็นผลงานของพวกเรา ทีมงานของเราครับ นี่ฮะ ฝีมือพี่นันเรา สุดๆ เลยครับผม นี่ถือว่าถูกใจผมมากเลย ทำงานเร็วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจช่องของเรา ช่องน้องใหม่ครับ ช่องหมูไก่โดย CP ครับ วันนี้เรามาอยู่กับการฉาบปูนปิดผนังครับ ตรงนี้เนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ